สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้เราจะ นำพาทุกท่าน มากราบนมัสการหลวงพ่อองค์พระประธานพระอุโบสถ วัดโป่งกระสังนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เราจะพาท่านมาชมภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยๆนะครับ ที่ ศิลปะอันสวยงามนะครับของจิตรกรฝาผนัง ได้วาดไว้อย่างสวยงามนะครับ ในพระอุโบสถวัดโป่งกระสังนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับที่มีจิตรกรรมฝาผนังสวยงามนะครับ นี่แหละครับเป็นภาพพุทธประวัตินะครับ แต่ก่อนที่จะมา เข้าสู่พระครรภ์นะครับแล้วก็ ลงมา สู่พระครรภ์นะครับแล้วก็ เรียกว่า ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เรียกว่าครบทีเดียวนะครับ มีครบเลยนะครับจิตรกรรมฝาผนังที่วัดโป่งกระสัง ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับมาเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ก็ทรงออกผนวดนะครับออกบวช นี่ครับมี นายชนะ มากันทกะนะครับ นี่ครับผมว่าออกบวชนะครับ นี่ครับก็ ครับผมไปบำเพ็ญบำทุกกาลกิริยานะครับ เรียกว่าก็มีพระอินทร์มา ทรงพิณนะครับให้ฟังสาบสายนะครับ นี่นะครับ จิตรกรรมฝาผนังสวยงามครับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ ภายในพระอุโบสถวัดโป่งกระสังนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับเป็นพุทธประวัตินะครับข้างล่างก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่หาดูได้ยากนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นภาพองคุลิมานนะครับที่ไล่ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับในภาพคราวนี้ก็จะเป็นภาพที่ ปรินิพพานนะครับเข้าสู่พระปรินิพพานนะครับ ว่าสีหาสยาตนั่นเองนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงขอเชิญครับเข้ามาชมแล้วก็ กราบนมัสการองค์หลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถครับเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามครับผม วันนี้ผมผ่านไปมาผมก็เลยแวะเข้ามากราบนมัสการนะครับหลวงพ่อ ก็เลยนำภาพสวยๆมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ เผื่อท่านใดมีโอกาสก็จะได้มากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ นี่ก็ผ่านพิธี เรียกว่าทำพิธีใหญ่พุทธาภิเษกไปแล้วนะครับนี่ครับ วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาก็เลย มาทำคลิปให้กับท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ เข้ามากราบนมัสการขอพร เพิ่มบุญบารมีนะครับ นี่ครับ กิจกรรมฝาผนังสวยงามครับ วิจิตรพิสดารนะครับสวย เรียกว่า หาดูได้ยากแล้วครับตัวนี้ครับ กิจกรรมฝาผนังสวยงาม ให้สีสดใสครับ ครับก็ขอจบคลิปลงที่พระศรีอริยเมตไตรนี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวท่านก็จะนำพาท่านไปพบกับ สถานที่ต่างๆอีกต่อไปนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดที่ชมแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เราก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ